คือวันมหาสงกรานต์นี่ก็ถือว่าเป็นวันที่เรา ได้เล่าถึงมิลินทปัญหาเนี่ยจบในตอนที่ห้า
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของวิธีปฏิบัติที่จะไม่เกิดอีก
อืม
นะคะซึ่ง
คือพูดง่ายท่านกษัตริย์มิลินถามสงสัยนะครับว่าถามท่านนาคเสนว่าแล้วจะรู้ได้ไง ที่เขาบอกว่าปฏิบัติแล้วเนี่ยจะไม่มาจุติอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งนี่นายจะสรุปให้ท่านผู้ฟัง
ครับ
ได้เกิดความเข้าใจอย่างง่ายๆนะคะว่า วิธีปฏิบัติที่จะไม่เกิดอีกเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยธรรมอะไรบ้างนะคะ
ครับ
ก็ได้แก่มนสิการก่อน คือมีลักษณะของการถือไว้
ฮะ
นะคะ กุศลธรรมอื่นๆก็ได้แก่ศีล และอินทรีย์ทั้งห้าก็คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา
ครับ
ซึ่งจะมีลักษณะว่าศีลเนี่ยจะมีลักษณะเป็นที่ตั้ง
อืม
ศรัทธาก็คือเกิดจิตที่ผ่องใส เราสามารถที่จะดำเนินหรือแล่นไป
ครับ
หรือทำอะไรไปด้วยสะดวก
ฮะ
วิริยะมีลักษณะค้ำจุนไว้
ครับ
สติมีลักษณะการเตือนและก็ถือเอาไว้
อืม
นะคะ ส่วนสมาธิจะมีลักษณะเป็นประธาน เป็นหัวหน้า
อืม
เป็นจุดทั้งหมดเนี่ย จะต้องประกอบไปด้วยสมาธิแทรกอยู่ทั้งหมด
ครับ
นะคะ ปัญญาก็มีลักษณะที่ตัดแล้วก็ทำให้สว่าง ทีนี้ความสัมพันธ์ของธรรมต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะยกตัวอย่างนะคะ คือมนสิการ สมมติว่าเราตั้งเอาไว้ว่า ชีวิตนี้เนี่ยเราจะไม่เกิดอีกแล้วนะคะ
ฮะ
ความตายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา นี่คือตั้งเอาไว้ นะคะ ความตายนี่เป็นเรื่องธรรมดา คือจะไปเข้าไปสู่จุดที่จะไม่เกิด ดังนั้นก็จะต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ก่อนเสมอ
ครับ
ตลอดชีวิตเหล่านี้นะคะ อันที่สามก็คือศรัทธาต้องมีความเลื่อมใสในคุณพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์ แล้วก็เชื่อฟังคำพระธรรมคำสั่งสอน เชื่อในกฎแห่งกรรม
ฮะ
แล้วก็พยายามที่จะปฏิบัติ ตนให้พ้นทุกข์ด้วยความเพียร
ครับ
นะคะ ซึ่งวิริยะหรือความเพียรนั้นต้องมีมีความพอดีแฝงอยู่ด้วย โดยมีสตินึกเตือนตนเองไว้เสมอว่า เราจะต้องปฏิบัติ เราจะต้องเข้าใจความเป็นไปในโลก
ครับ
สิ่งนี้เป็นของในโลก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้ว ขณะขณะนี้เนี่ย เรายืมโลกใช้หมดแม้กระทั่งร่างกายของเรา
อืม
นะคะ แล้วคิดเสมอว่ามีมรณานุสติที่สุดแล้วจะต้องเสื่อมลงไป
ครับ
นะคะ คือร่างกายเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องสิ้นสุด
อืม
มีเกิดขึ้น มีผันแปร มีเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดับ
ครับ
นะคะ มีสติให้คิดอย่างนี้ สมาธิเราก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหรือภาวนาเพื่อที่จะสร้างความจิตที่เข้มแข็งขึ้นตามลำดับของฌาน เพื่อที่จะทำให้ทั้งศีลศรัทธาวิริยะสติเนี่ยเข้มแข็งขึ้นตามลำดับของสมาธิที่เรามี แล้วจากนั้นเนี่ยก็เอากำลังทั้งหมดเนี่ยเป็นปัญญาที่จะพิจารณาถึงสกายทิฏฐิก็คือรูปรสกลิ่นเสียงที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย
ครับ
ว่าเป็นสิ่งที่มันไม่มี
อืม
นะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่ควรยึดติดนะคะ เราก็ตัด ความฉันทะซะแล้วตัดราคะคือความอยากได้ใคร่มี
ฮะ
นะคะ ที่เขาเรียกว่าอวิชชาโง่เขลาว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของเรา ทั้งๆที่เรายืมโลกแท้ๆเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งโดยพระนาคเสนเนี่ยได้สรุปว่าธรรมทั้งหมดนี้เนี่ยแม้จะทำหน้าที่ต่างๆกันแต่ว่ามุ่งประโยชน์อย่างเดียวกันคือฆ่ากิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร นะคะซึ่งแปลว่าการฆ่ากิเลสโดยเด็ดขาดหมดสิ้นประหารไปในคราเดียว
ฮะ
เปรียบเหมือนเสนาช้างม้ารถพลเดินเท้าเสนาเหล่านั้นช่วยกันทำสงครามเพื่อที่จะมีชัยชนะต่อข้าศึกศัตรู
ครับ
นะคะคือมีเป้าหมายอันเดียวกัน ก็คือรวมความว่าคนที่จะปฏิบัติเข้าถึงความไม่เกิดเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยห้าอย่างที่เป็นพื้นฐาน ทีนี้เราก็จะขึ้นตอนที่หกนะคะเป็นเรื่องราวของความสืบเนื่องสืบต่อ
ฮะ
แห่งธรรม
ครับ
คือการที่เราจะฟังมิลินทปัญหาเนี่ยต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่ละเอียดที่สุด
ครับ อืม
นะคะสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดซึ่งเราอาจจะมองข้ามแต่พระเจ้ามิลินเนี่ยไม่ได้มองข้าม แล้วก็มองเห็นในสิ่งที่มีความละเอียดตรงนั้น
ครับ
แม้กระทั่งการดำเนินของชีวิตมนุษย์พระเจ้ามิลินเนี่ยก็ยังมีปัญหาว่า ผู้ใดเกิด ก็เป็นผู้นั้น หรือว่ากลายเป็นผู้อื่นหมายความว่าเกิดมาแล้วนั่นก็จะเป็นผู้นั้นไปตลอดหรือต่อไปเนี่ยความเปลี่ยนแปลงคุณจะเคยได้ยินไหมคะ
อืม ฮะ ครับ
อ่าที่ว่าหน้าเรานี่เปลี่ยน
อืม
นะผู้เฒ่าผู้แก่นับได้เจ็ดครั้งเราก็จะมาถึงตรงเนี้ย
ฮะ
หน้าเราเนี่ยเปลี่ยนจากตอนเด็กๆนะคะพระเจ้ามิลินถามว่าการเกิดแบบนี้เนี่ย
ครับ อืม
ถือว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือว่าเปลี่ยนบุคคลไป
เฉพาะหน้าหรือว่าพฤติกรรมความคิดด้วยฮะอาจารย์
ทุกอย่างเลยอะค่ะที่มันเติบโต
บางทีทัศนะของคนก็เปลี่ยนเป็นช่วงๆ
ค่ะ
นะฮะ
เป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า พระเถระก็ถวายพระพรบอกไม่ใช่ผู้นั้นแล้วก็ไม่ใช่ผู้อื่น
ครับ
นะคะซึ่งฟังดูแล้วก็พระเจ้ามิลินก็แหมตอบสั้น
โอ้โฮ ครับ
แต่ฟังยากก็ขอให้นิมนต์ให้อุปมา
ครับ
ขอถวายพระพรมหาบพิตร คือมหาบพิตรเนี่ยเข้าพระทัยว่าเมื่อยังเป็นเด็กอ่อนที่นอนหงายพระอู่เนี่ยนะคะ กับมหาบพิตรที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย กับเด็กอ่อนเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรคือก็คือเด็กอ่อนนั้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งพระเจ้ามิลินก็บอกว่าเด็กอ่อนนั้นก็เป็นผู้หนึ่ง
ฮะ
นะบัดนี้โยมเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นอีกผู้หนึ่ง ใช่หรือเปล่าคือแยกกัน
ครับ
นะฮะ พระนาคเสนก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่ามารดาก็ไม่มี บิดาก็ไม่มีอาจารย์ก็ไม่มีผู้มีศีลก็ไม่มีผู้มีศิลปะก็ไม่มีผู้มีปัญญาก็ไม่มีเพราะมันไม่มีการเนื่องกันเลย
อา อา
นะต่างคนต่างมารดาก็มารดาบิดาก็บิดา
ครับ
ลูกก็ลูกมันไม่เนื่องกันนั่นก็เป็นอย่างนั้นสิ
นี่ท่านนาคเสนพูดเหรอฮะ
อ่าพระนาคเสนพูดอย่างนี้ถ้ามหาราชาพูดอย่างนั้นว่า
อา
ตอนอยู่ในอู่เนี่ยเป็นเด็ก
ครับ
คนหนึ่งผู้ใหญ่คนหนึ่งคือ
อยู่ในเปลเนี่ยนะฮะ
คือความต่อเนื่องมันไม่มีมหาราชานี่หมายถึงอย่างนั้น
ครับ อืม
ก็แสดงว่าพ่อก็ไม่มีแม่ก็ไม่มีอาจารย์ก็มีคือไม่มีการเนื่องกันเลย
อืม
มหาราชานี่หมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่า นะคะเพราะว่า อ่าพูดง่ายๆตอนที่เกิดจากมารดาเนี่ยเราเป็นน้ำใสๆเกิดออกมาเป็นเด็ก
ฮะ ครับ
ก็ตัดตอนละ
ครับ
มาเป็นเด็ก มามามาโตขึ้นก็ตัดตอนอีก
โต ครับ
นะพอโตมาเป็นผู้ใหญ่ก็ตัดตอนอีกอ้าวถ้าอย่างนั้นมันไม่ก็ไม่ได้เนื่องกันเลยสิ
ฮะ
พระมหากษัตริย์ก็บอกไม่ใช่อย่างนั้นผู้เป็นเจ้า ท่านก็อึกอัก นะคะคือพอโดนย้อนถามเนี่ยทีนี้พระพระนาคเสนก็บอกว่าเมื่อก่อนอาตมาเนี่ยยังเป็นเด็กอ่อนอยู่
ครับ
พอเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เนี่ย อวัยวะเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า
อืม
นะคะ ก็ ก็ยังรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถูกไหม
ครับ
คือกายอันเนี้ยเติบโตขึ้นแต่อวัยวะมันก็เติบโตตามแต่เป็นอันนั้นแหละ
ครับ อืม
อวัยวะทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ พระเจ้ามิลินก็ก็ยังไม่เข้าใจ คือพระเจ้ามิลินก็ยังเข้าใจว่ามันคนละคนกันอะตอนดูในรูปเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ ไม่เห็นเหมือนกันเลย
ความคิดก็ไม่เหมือนก็ไม่ใช่แต่ว่าตอนเนี้ย พระองค์ท่านมีความคิดอีกแบบนึง
อืม
ท่านอาจจะปฏิบัติธรรมมากขึ้นท่านรู้สึกว่าท่านไม่ใช่เด็กคนนั้นอีกต่อไปแล้ว
เห็นโลกมากขึ้น
นะท่านก็พยายามจะถาม
ครับ
ก็บอกว่าให้ให้อุปมาให้ฟังท่านก็ยังไม่เข้าใจ มหาราชาเปรียบเสมือนว่าบุรุษคนหนึ่งจุดประทีปไว้ประทีปนั้นจะสว่างตลอดคืนหรือเปล่าเวลาจุดประทีปเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
พระเจ้ามิลินตอบว่าประทีปนั้นก็ต้องสว่างสิ
ครับ
ตลอดคืนเลยอ้าวถ้างั้นเปลวประทีปในยามต้น กับเปลวประทีปในยามกลางกับในยามปลายเนี่ย มันก็ไม่ใช่ประทีปอันเดียวกันหรือเปล่า
อืม ครับ
นะคะซึ่ง
มันเป็นเทียนดวงเดียวกันหรือเปล่า
พระเจ้ามิลินก็เอิง อ่า
อา
ก็บอกว่า มหาราชาลองคิดดูนะเปลวประทีปเปลวประทีปในยามต้น นะถ้าหากว่าเป็นอย่างหนึ่งเปลวประทีปในยามกลางก็ต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งสิ
อา
เปลวประทีปในยามปลายก็เป็นอย่างหนึ่งถ้าคิดอย่างมหาราชา
อืม คิดอย่างท่านกษัตริย์พูดเนี่ย
อืม
ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
อ่า นี่กษัตริย์ก็บอกว่าไม่ใช่เปลวประทีปมันสว่างตลอดคืน
ครับ
ก็เป็นอัตประทีปดวงเดียวกันนี่แหละ
ครับ
แต่จะสว่างมากสว่างน้อยหลีอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ข้อนี้ฉันนั้นแหละมหาบพิตรคือธรรมสันตติคือความสืบต่อเนื่องแห่งธรรม
ครับ
อย่างที่เราเข้าใจว่าอันนี้ปัจจัยต่อเนื่อง
ครับ
ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะคะ
ครับ
ความสืบต่อแห่งธรรม ย่อมสืบต่อกันเมื่อสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งดับก็ติดต่อกันไม่ก่อนไม่หลัง
ครับ
ไม่ใช่แค่เปรียบเทียบเหมือนลมหายใจอ่ะ
ครับ
หนึ่งลมหายใจมันดับไปละ
อืม
หายใจเข้ามันหายไปละจากจมูกของเราออกมาเอาออกมาใหม่เกิดและดับเกิดและดับอยู่ตรงที่จมูกเราเนี่ยแต่ก็อยู่ในร่างกายอันนี้ถูกไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าร่างกายนี้ตายไปแล้วก็เปลี่ยนหน้าทุกๆนาที ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะว่าผู้นั้นก็ไม่ใช่จะว่าผู้อื่นก็ไม่ใช่ย่อมถึงซึ่งการจัดเข้าในวิญญาณดวงหลังขอถวายพระพร ก็พระเจ้ามิลินก็ไม่เข้าใจนะมาแล้วสัพพระมาอีกแล้วขอนิมนต์อุปมา
อืม
มหาราชาในเวลาที่คนทั้งหลายรีดนมสดก็กลายเป็นนมส้ม นมส้มคือนมเปรี้ยวจากนมเปรี้ยวก็จะข้นขึ้น
ครับ
จากข้นก็กลายเป็นเปรียง
ครับ
นะคะนมที่เป็นแข็งตัวลงผู้ใดกล่าวว่านมสดนั่นแหละคือนมส้มนมส้มนั่นแหละคือนมข้นนมข้นนั่นแหละคือเปรียง จะกล่าวว่าผู้นั้นผู้นั้นกล่าวถูกต้องหรือเปล่า
อืม
คือหมายความว่าแยกกันนะคะคือนมสดก็คือนมสดนมเปรี้ยวคือนมเปรี้ยวคือมันแยกกันอ่ะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ฮะ อืม
ทีนี้พระพระพุทธพระมหากษัตริย์ก็บอกไม่ใช่เปรียงก็คือมาจากนมสดมันคืออันมันก็คือนมสดอยู่ดี
ฮะ
นะมันยังมีคุณสมบัติเป็นนมสดอยู่ ข้อนั้นก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตรธรรมสันตติคือความสืบต่อแห่งธรรมคือเกิดผันแปร นะสืบต่อกันอย่างหนึ่งเกิดอย่างหนึ่งดับสืบต่อไปไม่ก่อนไม่หลังคือไปของมันเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจะว่าผู้นั้นก็ไม่ใช่จะว่าผู้อื่นก็ไม่ใช่
ครับ ฮะ
คือจะบอกว่าเป็นคนคนเดียวกันไปเลยก็ไม่ใช่เพราะมีการแปรเปลี่ยน
ครับ
นะการสืบต่อของธรรมนี่คือการแปรเปลี่ยน
อืม
แต่จะบอกว่าไม่ใช่เลยว่าเป็นจุดกำเนิดอันเดียวก็ก็ไม่ใช่อีก
ฮะ
คุณจุ้ยเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ความคิดของกษัตริย์มิลินที่จะมาแยกเป็นส่วนๆเนี่ย ก็ถูกค้านและก็ได้รับคำอธิบายโดยเหตุผลของท่านนาคเสน
ค่ะ
ทุกอย่างมันต่อเนื่องกันมาหมด มันจะมาแยกเป็นส่วนๆไม่ได้
ค่ะ คราวนี้แอนอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่า ลักษณะของธรรมอย่างนี้เนี่ยพระนาคเสนเนี่ยปรารถนาให้พระเจ้ามิลินรู้ว่าทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันมีเหตุปัจจัยต่อเนื่อง
ฮะ
ซึ่งในอนาคตจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องกรรมก็จะมาจากพื้นฐานของความเข้าใจอันนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ว่ามันมี องค์ประกอบตัวเดิมอยู่แม้ว่าจะผ่าน ชาติภพนะคะสมมติว่าร่างกายนี้ดับไปจิตวิญญาณก็ดวงเดียวกันคือใช้อ่านในอุปมาอุปไมยเดียวกัน
ครับ
นะคะคือจะต้องมีสัญญามีกรรมเป็นเครื่องกำเนิดเป็นชนกกรรม
อืม
เป็นอุปธรรมภกรรมเนี่ยมาจากมาจากจิตดวงเดิม
ฮะ
นะคะซึ่งอันนี้เป็นเพียงบทแรกๆนะคะที่จะแสดงให้รู้ถึงความต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะคะของวัยที่พระเจ้ามิลินเนี่ยมองเห็น ยังไม่ข้ามชาติภพภพเอาแค่ชาติภพอันเดียวกันเนี่ย มันยังต่อเนื่องให้เราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง
ฮะ
นะคะอย่างน้อยเราก็ได้ปริศนาธรรมหรือได้ได้ตีแตกในปริศนาอันนี้ว่าในร่างกายของคนเราเนี่ย
ครับ
ที่เห็นชัดเจนคือความแปรเปลี่ยนความสืบต่อเนื่อง
อืม
ของธรรมชาติ
ฮะ
หรือเรียกว่าสันติตธรรมก็คือความต่อเนื่องของธรรม
ครับ อืม
ความเป็นไปที่เป็นเรื่องธรรมดา จากจุดหนึ่งสู่จุดหนึ่งพัฒนาการเติบโต
ครับ
แต่ก็คือตัวของตัวเนี่ยอันเดียวกันแต่จะไม่คงที่ไม่อยู่ที่เดิม
ฮะ
ทีนี้ปัญหาข้อที่สองนะต่อเนื่องกันเนี่ย ข้าแต่พระนาคเสนบุคคลใดไม่เกิดอีกบุคคลคนนั้นเขารู้หรือเปล่าว่าเขาจะไม่เกิดอีก
อืม
คำถามนี้รู้ได้ยังไงว่าเธอจะไม่เกิด
ฮะ อ่าคนนั้น
เราจะได้ยินบ่อย
ครับ
มหาราชาผู้ใดจะไม่เกิดอีกผู้นั้นก็รู้ว่าเขาจะไม่เกิด
อืม
คือตัวเขาน่าจะรู้เลย
ครับ
สามารถเปล่งวาจาออกมาได้ เอ๊ะพระคุณเจ้าแล้วเขารู้ได้ยังไงอ่ะ ขอถวายพระพรเหตุปัจจัยอันใดที่ทำให้กำเนิด ผู้นั้นก็รู้ว่าจะไม่เกิดเพราะความดับไปแห่งเหตุปัจจัยอันนั้น
อืม
นะคะคือถ้าฟังไปจะเราก็พอเข้าใจนะคะ
ครับ
แต่พระเจ้ามิลินต้องการให้อธิบาย มหาราชะเปรียบเหมือนชาวนาไถนาแล้ว หว่านข้าวแล้ว ได้ข้าวเต็มยุ้งแล้ว พอต่อมาภายหลังเขาไม่ไถไม่หว่านอีก เขามีแต่บริโภคหรือขายซึ่งข้าวนั้นหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามเหตุปัจจัยที่มา ชาวนาจะรู้หรือเปล่าว่ายุ้งข้าวเขาเนี่ยจะเต็มหรือไม่เต็ม รู้สิ เพราะมันทำด้วยมือตัวเองอ่ะ
ครับ อา
อ่ะแล้วรู้ได้อย่างไรอ่ะ อ๋อ ก็รู้เพราะว่ามีเหตุปัจจัยที่จะทำให้ยุ้งข้าวเต็ม ก็ตัวเองไม่ทำแล้วอ่ะ
ไม่ได้เติมเข้าไปใหม่
อ่า
ครับ
ข้อนั้นก็ฉันนั่นแหละมหาบพิตร ผู้นั้นรู้จักไม่เกิดอีกเพราะหมดเหตุปัจจัยที่จะทำให้ถือกำเนิดแล้ว
อืม ครับ คือเจ้าตัวผู้ปฏิบัติย่อมรู้ด้วยตัวของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ว่าหมดเชื้อที่จะมาเกิดแล้วนะฮะ หมดสิ้นแล้ว
ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ย คนที่สามารถจะเปล่งวาจาได้ว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดไม่มีแล้วเนี่ย
ฮะ
ก็คือคนที่รู้ว่าเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิด เกิดอันที่จะทำให้เกิดอีกเนี่ย มันไม่มีแล้ว
ครับ
นะ ก็มั่นใจก็รู้สามารถที่จะรู้ตัวเอง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นคำถามที่ง่ายนะคะ แต่ว่าถือว่าทำยากไหมคะคุณชยุทธ
ทำยากฮะ
นะคะ
ถึงแม้บางท่านอาจจะศึกษาพระธรรมบท เข้าใจในคำสอน แล้วก็รู้ว่าเหตุปัจจัยที่หนุนนำทำให้ต้องมาเกิดดับเกิดดับ เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะนี่คืออะไรบ้าง แต่มันตัดไม่ออกฮะอาจารย์ แล้วมาติดอยู่ปลายจมูกนี่แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ อืม เราปฏิบัติแต่กลับไปบ้านเนี่ย โอ้โห มีเรื่องเยอะ มีความกังวล มีความฟุ้งซ่าน มีความลังเลสงสัย มีความอยากนะฮะ ภวะตัณหา วิภวะตัณหา คือครบเลยฮะ เกิดใหม่แน่นอนนะครับ
ค่ะ ทีนี้ก็คือปัญหาข้อนี้เนี่ยนะคะ คือปัจจัย คือคนที่รู้เขาจะไม่เกิดอีกเนี่ย เพราะเขารู้ว่า ตัณหาอุปทานหรือกรรมเนี่ย คือรู้แจ้งเห็นจริงแล้วนะคะ ว่า ตัณหา คือการเกิดเนี่ยก็คือความที่เมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ย เราถือเอาทุกสิ่งของในโลกเนี่ย เป็นของที่เป็นของเรา
ฮะ
คนนั้นต้องเกิดอีกแน่นอน เพราะว่าฉันต้องมาเอาของฉัน
มีอุปทานมีความยึดถือยึดมั่น
อ่าฉัน ฉันต้องมีฉัน และฉันต้องมาเอาของฉัน
ครับ
แต่ถ้าบุคคลคนนั้นมีความมีสตินึกรู้ได้ว่า เมื่อฉันเกิดมาแล้วเนี่ย ฉันจะไม่เกิดอีก เพราะว่า
อืม
ฉันยืมทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้ และฉันก็ไม่ต้องการมันอีก
อืม
ทุกอย่างก็คืนกลับสู่โลก แยกแยะได้
ครับ
เมื่อถึงเวลาก็คืนกลับสู่โลกหมด
ครับ
ในโลกเนี่ยมีทั้งทุกข์และสุข เมื่อเราเรายามมีทุกข์ เราก็รู้สึกว่าเรายืมทุกข์นั้นมาใช้ ยืมของโลก
อ่า ครับ
นะ ทุกข์มันมาแล้ว โลกก็ให้ยืมเนี่ยเขาให้ยืมหมด เมื่อเรามีสุข
อืม
มันก็เดี๋ยวด่า เพราะมันยืมก็มาเดี๋ยวก็คืนกลับไป
อ่า
นะคะ เมื่อมีสรรเสริญ มันก็เป็นของมีในโลก เราก็ยืม
อืม
เรายืมหมดแม้กระทั่งร่างกายของเรา
ฮะ
แล้วเราก็คืนกลับไป บุคคลที่เข้ารู้ซึ้งถึงปรัชญา
ครับ
ของการยืมของโลกมาใช้แล้วก็วางลงแล้วว่าง เมื่อถึงเวลานะ บุคคลนั้นเนี่ย เมื่อเข้าถึงตรงนี้เนี่ย เขาก็จะเป็นผู้ที่ไม่เกิดอีก ก็คือตัณหานั้นหมดสิ้นไป ปัจจัยที่จะเกิด
ครับ
นะคะ ก็คืออวิชชาความเข้าใจในเรื่องของเอ่อในโลกนี้ว่าถ้าไม่ยึดมันเป็นของตัวตนไม่เกิดอุปทาน
ครับ
นะคะ แล้วก็ไม่สร้างกรรม
อืม
ไม่สร้างกรรมอันเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดอีก
ครับ
นะคะ ก็จะไม่ต้องเกิด พระราชาก็ถามต่อไปอีกว่าข้าแต่พระนาคเสน ผู้ใดนะคะที่มีญาณเกิดขึ้นแล้วผู้นั้นได้ชื่อว่ามีปัญญาด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะคะ ก็คือพูดง่ายก็ญาณนี่คือปัญญาใช่ไหมตัวญาณ พระนาคเสนบอกถูกแล้วสิ่งใดที่เป็นญาณสิ่งนั้นก็คือปัญญา สังเกตนะคนที่มีญาณระดับสูงเนี่ยจะเป็นคนที่มีปัญญา
อ่า
ที่ว่าอัจฉริยะบุคคลนะคะคือมีสมาธิมีสติ
ครับ พินิจพิจารณาอะไรได้อย่างละเอียดมาก
มีปัญญาละเอียดมากนะคะ
ครับ
ทีนี้ก็ถามต่อว่าญาณเกิดแล้วเนี่ยปัญญาก็เกิดแล้วเนี่ยผู้นั้นจะหลงหรือไม่หลง มหาราชาก็มหาราชาผู้มีปัญญาหลงในบางสิ่งบางอย่างไม่หลงในบางสิ่งบางอย่าง พระเจ้ามิลินก็ถามเอ๊ะแล้วหลงในสิ่งไหนแล้วไม่หลงในสิ่งไหน ขอถวายพระพรหลงในศิลปะที่ไม่ชำนาญ
อืม
ในทิศที่ไม่เคยไปในชื่อหรือสถานที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังก็มี
อืม
อ่ะแล้วไม่หลงอะไร ไม่หลงในสิ่งที่ตนรู้แล้วว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตา พระเจ้ามิลินก็ถามต่อว่าโมหะก็คือความหลงของผู้นั้นไปอยู่ที่ไหนล่ะ มหาราชะพอญาณเกิดแล้วโมหะความหลงก็ดับไปในญาณนั้น
ครับ
คือคนเราถ้ามีญาณมีปัญญาแล้วความหลงมันก็หายไป
มันก็ไม่มีฮะ
นะคะคือมันก็หลง หลงแค่หลงในโลกอ่ะคือหลงที่ในสิ่งที่ตนไม่ชำนาญเท่านั้นเองก็เรียกว่าหลงทาง
ฮะ อืม
นะคะหลงในที่ที่ไม่เคยไปก็คือหลงทาง
ครับ
หลงในสถานที่ไม่ไปก็แค่หลงในความอยากแต่ว่าในจิตวิญญาณเนี่ยไม่หลงแล้วรู้ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาอนัตตานะคะ ทีนี้ พระเจ้ามิลินก็ขอให้อุปมา ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่งจุดประทีปเข้าไปที่เรือนใดความมืดก็ดับไปแสงสว่างก็ปรากฏขึ้นเมื่อญาณเกิดขึ้นแล้วโมหะนี่คือความมืดบอดของสติปัญญา
ครับ
และญาณคือแสงสว่าง
อืม
ก็สามารถที่จะมองทะลุเหล่านั้นได้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าก็ปัญญานั้นล่ะไปอยู่ที่ไหน
อ่ะ ปัญญาอยู่ไหนอีกนะฮะ
นะญาณเกิด โมหะดับ
ครับ
มหาราชาปัญญาทำหน้าที่ของตนแล้วก็ดับไปในที่นั้นเอง สิ่งใดที่ทำด้วยปัญญานั้นก็ปัญญาก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ
นะคะคือสิ่งนั้นไม่ดับ ทีนี้ก็บอกเอปัญญาทำหน้าที่ของตนแล้ว นะคะก็คือหมายความว่าไปพร้อมกับญาณ
ฮะ
ญาณทำให้เกิดปัญญาเมื่อทำหน้าที่แล้วโมหะก็ดับไปนั่นเอง อุปมาเหมือนการเขียนเลข บุรุษผู้ใดผู้หนึ่งอยากดูตัวเลขในกลางคืนก็จัดแจงให้จุดประทีปขึ้นเขียนเลข
ครับ
พอเขียนเลขแล้วก็ให้ดับประทีปเมื่อประทีปดับแล้วเลขยังไม่หายไปคือปัญญามันก็ยังอยู่
ยังอยู่ ฮะ
คือมีญาณส่องให้โมหะหายไป
ครับ
นะคะปัญญานี่มันเกิดแล้วถึงแม้ว่าจะดับประทีปคือญาณบางครั้งนี่เราก็ไม่ได้สร้างญาณขึ้นมาในขณะนั้นแต่ปัญญานี่มันยังอยู่
ครับ
คือตัวรู้นั้นมันเกิดแล้วก็คือทำหน้าที่ของมันแล้วก็มันก็ไม่ได้สว่างไสวคือแต่ว่าตัวรู้นั้นมันเกิดมันยังอยู่
ครับ
เหมือนกับคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อเราเข้าถึงแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่กับตัวเราคือปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว
อืม เป็นการอธิบายที่ลึกซึ้งลงไปเป็นลำดับเป็นลำดับนะครับ